ฉลาม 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 อาจารย์จะมาแล้ว เลิกนอนได้แล้ว
ฮะ
ก็เดี๋ยวอาจารย์จะมาแล้ว
วันนี้ไปไหนอะ
ไปไหนอะไรอ่ะ
เปิดสายรหัสแล้วจะไปไหน ไปทำงานหรือเปล่า
อืม วันนี้ร้านพี่หมีหยุดอ่ะ รักไม่น่าทำอ่ะ แล้วฉลามอ่ะวันนี้กลับบ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวจะกลับบ้าน
อืมแล้วกลับมาอีกทีวันไหนอ่ะ
วันจันทร์
ฉลาม ถ้าฉลามกลับมาจากบ้านอ่ะ เอาพายมาฝากรักด้วยนะ
อืม
ฉลาม เห็นเขาบอกว่าสายรหัสเขาจะแจกขนมด้วยนะ
เหรอ
ฉลามรู้เรื่องหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่อยากรู้ด้วย
แต่ว่ามันอาจจะแบบมีขนมหลายอย่างมากเลยนะ มีทั้งของหวานของคาว แล้วก็พวกไอติมอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อ
ฉลาม
อืม
แล้วฉลามชอบกินอะไรหรือเปล่า นอกจากไข่เจียวอ่ะ
ชอบแค่ไข่เจียว แค่ไข่เจียว
อ๋อ ฉลาม
โอ้ย ไม่นอนละ ถามมาเลย